ในเรื่องของปัญหาโลกแตกกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยเราถามคำถามกันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยพี่ออนไข่กับไก่อะไรเกิดก่อน
อืม โอ้โฮ
เออ ตอบไม่ถูกใช่ไหมตอบไม่ถูกใช่ไหมปัญหาเรื่องนี้ยกไว้ก่อนเลยดีกว่าตอนนี้มาดูปัญหาราคาไก่หมูเห็ดเป็ดไก่อู้มันแพงอีลุงตุงนางกันไปหมดแล้ว
ตอบยากค่ะ จริงค่ะ
รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้จะกินจะซื้อจะหาอะไรเนี่ยปวดใจกันทุกคราวคุณผู้ชมค่ะแต่สำหรับเจ้าของสิรินฟาร์มอย่างพี่แหม่มคัทลียานี่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะทั้งไข่ไก่เนื้อสัตว์ผักผลไม้แบบออร์แกนิกนานาชนิดเลยขอกัดฟันสู้ต่อไปพี่แหม่มเปิดใจค่ะบอกว่าแม้ฟาร์มของตัวเองเนี่ยจะเจอวิกฤตโควิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ
อืม
ค่ะ
ยอดการขายเนี่ยตกลงไปบ้างแต่ก็ยืนยันนะคะว่าจะไม่ขอขึ้นราคาอาหารแต่อย่างใดค่ะจะสู้จนสุดใจเพื่อลูกค้าไปก่อนส่วนอนาคตเนี่ยหากว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะทำให้เกิดผลกระทบกับคนซื้อเนี่ยนะคะก็จะให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองค่ะอ่ะไปฟังเสียงเจ้าของฟาร์มคนสวยหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็กระทบทุกทุกหน่วยงานทุกบริษัททุกองค์กรเนาะพี่ว่าณวันนี้ล่าสุดก็ยังไม่ได้ขึ้นราคาอะไรนะคะเพราะเราก็รู้สึกว่าเออมันยังยังไม่ต้องเรายังเรายังไปได้อยู่ถามว่าได้กำไรไหมน้อยมากเอาจริงเพราะว่าการทำฟาร์มแบบนี้มัน มันไม่ได้ง่ายอ่ะ
อ่าก็พยายามแล้วเนาะใจเขาใจเรานะคุณผู้ชมนะเจ้าของด้วยผู้บริโภคด้วยนะคะส่วนเรื่องธุรกิจรีสอร์ทเซเว่นซีรีส์นะคะเซเว่นซีรีเอ่อที่เกาะ
ใช่อืม ค่ะ
อ๋อปังมาก
กระดานจังหวัดตรังคุณผู้ชมค่ะพี่แหม่มเนี่ยบอกว่าตรงนี้ได้รับผลกระทบตรงๆเลยโควิดเนี่ยทำรายได้หายไปเกือบหมดเลยยืนหยัดทำต่อค่ะถามว่าทำธุรกิจต่างๆมากมายขนาดนี้นะคะแหมปูทางมาแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเขามีลูกสามคนไง
อา
ในอนาคตเนี่ยจะต้องมาเป็นผู้บริหารตัวน้อยรุ่นใหม่กันหรือเปล่าพี่แหม่มบอกตรงๆเลยว่าใช่เลยแต่ถ้าหากว่าโตไปแล้วเนี่ยไม่บังคับใจกันนะคุณผู้ชมถ้าลูกๆเขามีแนวทางอยากจะทำอาชีพอื่นเป็นหมอเป็นทนายความหรืออาชีพที่ลูกสนใจอยากจะเข้าวงการอะไรก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของลูกคุณแม่บอกเลยว่าโอเพ่นทุกอย่างจ้า
อืม อา
อืม เรียบร้อยนะคะ ก็คือช่วยกัน
รีสอร์ทกระทบมากเหมือนกันค่ะรีสอร์ทกระทบมากแล้วเราก็ต้องพยายามจะ maintain ให้มันมันก็เราก็ปิดไปช่วงที่โควิดระบาดหนักๆแต่ก็พยายามพยายามดูแลแล้วก็ maintain มันไว้ก็เตรียมไว้แต่แต่ก็ไม่ได้ไปกดดันเขานะคะเพราะเราก็ไม่ทราบจริงๆยุคยุคหลังๆเนี่ยมันเราเราควบคุมเด็กลำบากอ่ะคือถ้าเขาอยากทำก็ดีแต่ถ้าเขาอาจจะอยากสมมติบางคนอาจจะอยากไปเป็นหมออยากจะไปเป็นพยาบาลไปเป็นครูไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปบังคับให้เขามาทำไม่ได้
เรื่องของอนาคตมันยังไม่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็วางแผนเอาไว้เท่าที่จะทำได้เนาะพี่ออน
เนาะ ใช่ค่ะ ลูก ๆ ชอบหรือว่าอยากจะทำอะไรนะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อา พูดถึง